ตะโกนลา เอานะคะเอานะคะ ไม่เอา ไม่เอาอย่าปลาเปลว เอานะไปไหนเป็ดไป ไปนะ ใจร้าย ตายแล้วจะมาหลอก ไม่ใช่มาทำเวรกับกูนะ ไอ้ไรเดชาแกมาพบบาบาเพ่ ต้องยังอามามก่อนเลย มาคนเว้ยมาคน ช่วยกันเทวาอย่างเด็กกัน จังเจิดโจมงามประโลมใจนางใดๆในลาโอ้คราวยากู ไอ้ไร โอ้
สวัสดีค่ะป้าค่ะ ป้ามาเลยค่ะ ดังก่อนละค่ะ
ดีเป็นแล้วมาพบกู ไอ้บ้าวนู้กินน้ำหมูกี่เปรตนั่นป่าหมา ไอ้นั่นเอตีเปรตนี่ตด ไอ้ไรแกเปรตไม่ได้แล้ว โยบหรือได้ร้านนี้ไอ้นี่
สวัสดีค่ะป้ามาแต่ไหนค่ะ
ไอ้ยะ ช่วยอ่ะเนาะ
แกก้าวดานพูดให้ค่ะ
เคยอันนี้
หมอนวด
ใครก็
หมอนวด
ชื่อไรน้อง
จะเป็นเค้กค่ะ
แม่เป็นเค้กอยู่มันเป็นพืชเหรอ
เอาไหมคะ นวดนะคะ นวดนะคะนวดนะคะ เคล็ดเอวฉันเหยียบต้นคอ
ตายเลยค่ะตายเลยค่ะ แม่แค่เดียวเหยียบต้นคอกูมรณะ
นวดนะคะ จะมุ่งเป็น10 บาท นวดเป็นบุษวาน ไม่รู้วันไรเอ้ยตายแล้ว
วันนารุกเลยบ้า อย่างอีตั้มเลย
นวดนะคะนวดนะคะ
นี่น้องเคยนวดมามั่งแล้ว
เคยนวดกันมาก่อนอยู่เที่ยวจังอ่ะอยู่หน้ายุ่งอยู่ยันตาข้าวเที่ยวหน้าตาดวง
ไปนวดได้ร้อย
นวดข้าวจัง
มันขึ้นหนีดก็กูจะเหม็น
นวดนะคะ
มีเพลงฟังไหม
มีกับเพลงฟังเอาเดี๋ยวนี้นะคะ
เนี่ยเดิน
ค่ะ
เนี่ยจะจริง
ได้ค่ะ
มีเป็น
มีเป็นกะ
อ๋อ
น้องร้องให้ฟังกะของเอเชีย
อ๋อน้องร้องเองได้กัน
กะฟังเลย แค่ได้แอบมองแค่นั้น แค่อยากต่อยเปลือกกลับหลัง แค่อยากแจ๋งให้ถึงรัง แค่อยากนั่งเป็นไกวใจ เขามีคู่ รู้ว่ามีลูกสอง อันเต้าไม้ปลองน้องยังอยากลอง เพราะต้องการ ลองรักคนไกลเลนแต่มันผิดตรงไหน ไม่ได้ลักเช็คก็ไกล เช็คไปก็ไกลผัวฉัน แลนเกิดจากเปลือกเคยมันบาน ให้หัวใจ จางวิมานเด่นจิ้มฟรี หุบไม่หุบ แลนไม่แลน แจ้งให้ดี อันนั่งแจ้งเคยระบายจีของตัวเองว่าก็จังนำเด็กก็ระบายสี
ตายหุบก่อน เฮ้ยเฮ้ยตายก่อน มาตายหุบลูกบนข้างกูเลย ไอ้ แม่เอ้ยแม่ ตายแล้วจ้า